ต่อไปจะได้พบกับเรื่องราวอันเป็นต้นกำเนิดของแวมไพร์ ในร่างที่ตายไปจะเกิดการสะสมก๊าซมากพอที่จะทำให้ลูกฟุตบอลแตกได้ก๊าซพวกนี้ไหลออกทางลำคอ บางครั้งก็ทำให้เกิดเสียงครวญคราง คนในอดีตไม่รู้เรื่องพวกนี้ และคิดว่าศพกำลังฟื้นจากความตาย การปักแท่งไม้ที่ศพไม่ได้เพียงแค่ปล่อยก๊าซออกมาอย่างเงียบๆแต่มันก็ฆ่าพวกผีดิบให้สิ้นซากเหมือนกัน นอกจากนี้ก๊าซยังพุ่งออกจากช่องทางอื่นๆ เป็นเหตุผลว่าทำไมศพถึงตดบางครั้ง จะเกิดอะไรขึ้นหากคุณเชื่อมระบบไหลเวียนเลือดของคนสองคนเข้าด้วยกัน ผมเจอรี่และนี่โรแบร์โต ระบบไหลเวียนเลือดของเรากำลังทำงานเป็นหนึ่งเดียว ถ้าคุณเชื่อมต่อหลอดเลือดแดงที่แขนและหลอดเลือดดำที่คอเข้าด้วยกัน เลือดจะเริ่มไหลเวียนทันที การติดเชื้อจากร่างกายหนึ่งจะเข้าสู่อีกร่างกายหนึ่งทันใด แถมโรแบร์โตก็ไม่ได้ขอดูใบรับรองแพทย์จากผมด้วย เนื่องจากความแตกต่างของสมดุลเลือดความดันโลหิตของผมจึงสูงขึ้น ส่วนของโรแบร์โตก็ลดลง เฮ้ย อย่าเพิ่งร่วงสิพี่น้อง สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือฮอร์โมน สัดส่วนของฮอร์โมนไทรอยด์คอร์ติซอล และแม้แต่อินซูลินก็เปลี่ยนแปลงไปในร่างกายของเรา ตอนนี้หัวใจผมเต้นแรงราวกับดื่มกาแฟหนึ่งแกลลอน ส่วนโรแบร์โตก็ใช้ชีวิตอย่างเชื่องช้า เป็นเหตุผลว่าทำไมฝาแฝดติดกันหลายคู่จึงมีคนหนึ่งมีนิสัยฉุนเฉียว ส่วนอีกคนก็เงียบขรึม กดไลค์เยอะๆ เพื่อผมจะได้ทำการทดลองกับโรแบร์โตต่อไปนะ